ครับ
วัตถุประสงค์หลักของเราก็มี 3 ประการนะคะ
ป้องกันผู้เยาว์
ประการแรกก็คือ
สำหรับ
1 เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ย
ลูกแล้วก็ที่พบเห็นในเรื่องของความรุนแรง ดังนั้น
ได้รับเชิญจาก UNDP ให้เป็นทูตสันถวไมตรีของยูนิเฟมตั้งแต่ปี 2553 แล้วก็ในปีนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็จะรณรงค์ว่าจะมี
เมื่อพอได้โอกาสเขียนเรียงความ ก็เลยแสดงความรู้สึกของตัวเองลงไปในเรียงความนั้น ท่าน ผู้อ่าน คณะกรรมการทุกท่าน
สมาชิกนะคะผู้ร่วมรณรงค์ให้ความยุติความรุนแรงต่อ
ก็คงจะได้ทราบความรู้สึก
เด็กและสตรีในประเทศไทยประมาณแสนราย
ที่แท้จริงในเรียงความ
หรือว่ามีแสนกิจกรรมนะคะ
ก็เลยดีใจนะคะที่ได้รางวัลนี้มาเพราะว่าเป็น
ซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้สนอง พระราชดำริของพระองค์ท่านโดยการจัดโครงการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
เขียนจากความรู้สึกของตัวเอง เขียนความรู้สึกจากใจจริงๆลงไปในเรียงความ
ประการที่ 2 ก็คือต้องการให้ประชาชนเนี่ย
ก็เลยได้ รางวัลนั้นมาค่ะ
ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองนะคะการกระทำความรุนแรง
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่สุภาพมากฮะต่อไปก็
ในครอบครัว 2550 นะคะ
น้อง
ประการที่งานของท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดกาญจนบุรี จะเห็นได้ว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงห่วงใยและตระหนักถึงปัญหาที่เกิดจากการที่ผู้หญิงและเด็กที่ถูกใช้ความ
รองชนะเลิศอันดับ2นะครับนางสาว
ให้ผู้หญิงแล้ว
ครับชิดหน่อยครับชิดหน่อยครับ
ท่านอธิบดีบอกว่าให้ผู้หญิงรับเพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวตัวจริงนะฮะ
ในโอกาสที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสำเร็จการศึกษาด้านกฎหมาย และทรงงานเป็นพนักงานอัยการ เธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและสนองรับนโยบายของสำนักงานอัยการสูงสุด
รางวัลแล้วก็ มันมีสิ่ง คือการกระทำของเราเนี่ยเราต้องทำ
และได้ทราบข่าวเกี่ยวกับ การกระทำรุนแรงกับเด็กกับผู้หญิงแล้วก็รู้สึกเศร้าใจ
คนรู้ถึงสิทธิและก็หน้าที่แล้วก็บทบาทของตนเองว่าในกรณีที่เกิดความรุนแรงขึ้นในสังคมเราจะมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างในเรื่องของการที่จะช่วยกันยุติความรุนแรงจะถือว่าเป็นธุระไม่ใช่เหมือนกับที่เราเคยคิดมาก่อนอันนั้นคงไม่ถูกต้องนะครับงานในวันนี้เราก็หวังว่า กลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาฟังในวันนี้เนี่ย98%นะครับเป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สามารถไปกระจายความรู้เกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในครอบครัวให้กับญาติพี่น้องนะครับสมาชิกในหมู่บ้านและถือได้ว่าน่าจะ ช่วยลด แนวโน้ม
ว่า
นะครับ
การที่จะให้โครงการนี้แพร่กระ
ปรบมือให้กับครอบครัวของ คุณทองใบด้วยนะ
จายหรือว่ามีเครือข่ายที่ยั่งยืนเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเยาวชน
ต่อไปก็ขอเชิญครอบครัวของ
เพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัด
ในฐานภูมิศรีนะครับ รับมอบรางวัล
ใหญ่ นะคะ แล้วก็ถ้าเราได้กลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนเนี่ยเครือข่ายของเราเนี่ยน่าจะ
มาอย่างครับ ขอเรียนเชิญท่านอัยการจังหวัด
วิธีการก็คือ
กาญจนบุรี
ก่อนหน้าที่จะมาจัดกิจกรรมในวันนี้ก็มีการประกวดนะคะ
เป็น ผู้มอบ รางวัลนะครับให้กับครอบครัวของนายฐานภูมิศรีนะครับ
อย่างที่ ท่านอัยการจังหวัดเนี่ยได้กล่าวรายงานไปแล้วเราประกวด
ส่งโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานเชิญทางนี้เลยฮะเชิญทางนี้เลยครับ
ครอบครัวต้นแบบป้องกันอาชญากรรม นะคะ ซึ่งก็ได้ผู้ชนะเลิศซึ่งได้
มาคนเดียวเหรอฮะ
แจกรางวัลไปแล้ว และคิดว่า
เชิญพวกบ้านด้วยฮะพวกบ้านใคร
การรณรงค์ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักนะคะในการจัดกิจกรรมครั้งนี้น่าจะตอบสนองกับวัตถุประสงค์ที่สำนักงานอัยการสูงสุดตั้งไว้
ครอบครัวเนี้ยมาทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็จะเป็นโครงการต่อเนื่องเป็นแผนงานประจำโครงการประจำของสำนักงานอัยการสูงสุด เป็นหนึ่งในภารกิจของสำนักงานคุ้มครองสิทธินะคะ ซึ่งเราจะไม่หยุด เพราะว่าผู้หญิงกับสตรี ผู้หญิงเด็กก็จะถูกกระทำความรุนแรงอยู่เรื่อยๆ เช่นคดีน้องแก้มที่เราเห็นอยู่นะคะ แล้วก็จะมี
สถานการณ์เรื่องความรุนแรงในครอบครัวในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ายัง ไม่มากนักนะครับแต่เนื่องจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจซึ่ง มีแนวโน้มว่าจะถดถอยก็ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในครอบครัวนะครับเมื่อสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีก็มีแนวโน้มที่ว่าปัญหาในครอบครัวก็จะเกิดขึ้นได้นะครับทำให้ทางสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดกาญจนบุรีเราได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ครับว่า เราควรที่จะต้องหาทางป้องกันและทำให้ประชาชนตระหนักถึง สิทธิและหน้าที่ในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวก่อนที่จะเกิดความรุนแรงในครอบครัวขึ้นเพราะเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเหมือนแก้วที่แตกแล้วยากที่จะสมานให้กลับได้เหมือนเดิม เราจึงหา